บ่ได้ซื้อแต่หาถุงหกถุงแล้ว
เอาลูก
อ้าว จ่ายตังค์สดๆเลยโอ้เด็กพวกนั้นเลยเงินหลายบาทพวกนี้เขาบ่ได้ขายท่าน
ผู้นี้ไม่ได้ขายเพราะว่าผู้นี้
มันแห้งกระกระด้างแห้ง
ผู้นี้เฮ็ดแห้งเฮ็ด
อืมเห็ดแห้ง
อืม
คนก็บ่แห้ง
แช่น้ำ
เฮ็ดแหง
ตัวนี้แช่น้ำก่อนซุปผู้นี้
คนเออ
สี่หรอบ่สี่
ผู้นี้เฮ็ดแหง
เพิ่งอยากได้เห็ดสดๆจังซี่นิ่มๆสิ
อ้าวบ่มีเงินบ่มีเงินแน่แน่แน่บ่มีเงิน
โอ้ยน้อยๆบ่ได้ขายได้เห็ดแห้ง
บ่มีเงินซ้ำเฮ็ดแห้งซ้ำบ่ได้มีเงิน
เออ
บ่มีเงินซื้อเบิดเงินแล้วลูก
เออ
เฮ็ดซุป น้องโต๊ะได้ลูก
เฮ็ดซุปแม่ใหญ่ก็เบิดเงินแล้ว
ขายเท่าไหร่ล่ะ
สี่สิบ
คือบ่ว่า
สี่สิบ
บอกน้องคนนี้บอกได้ลูก
สี่สิบ
ให้พ่อใหญ่ลูก
บอกแน่อ้าวบ่แม่นเงินนะหั่น
เฮ้ย ยายซื้อแล้วลูก
เอาก่อน
เออว่าได้เงินบักหลายเด้อน้อยๆไหม อ่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยจะมีคนมาซื้อ อืม
เฮ็ดซุปเฮ็ดแห้งแห้งแช่น้ำแช่น้ำมันก็
อืม อืม เอ้ยน้อยๆเขาจะขายเป็น
นี่เอาแม่อีหล่ะนกเอาเพิ่นพ่อใหญ่ให้
เอา อันนั้นเอาพ่อใหญ่ให้ลูก
นี่บ่ซื้อเฮ็ดแต่ว่าให้
ให้
ให้
บ่ได้ขายหยัง
ขอบคุณค่ายัง
บ่ได้ขายหยังก็เลยให้
อีหลาบ่ได้ขายหยัง
เออ
บ่ได้ขายหยัง
เออเพิ่นให้
เออ
ให้